มาตรวจครรภ์บ่แม่ใหญ่ เป็นแนวใด ฮะ
ลูกบ่ออก
ลูกออกบ่เบิดนะ
เลยกำหนดแล้วยังบ่ออกอยู่
กราบสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้สาววันกำลังมาดึงค่ะ ดึงลวดค่ะ ดึงลวดหนามค่ะ ตอนนี้
แกจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่เขาจะไปกินอันข้าวอยู่ร้าน เป็นจะได้มานบ่คะเมื่อคืน
มายังได้แห้งนะ
มาบ่มานก็สุดแต่อยากมา อย่ามาจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย มันคนหลาย มันแออัด กันยังว่าบ่ได้ปวด บ่ได้ปวด เจ็บเส้นนี่จะตายเลยเดี๋ยวนี้ ลงไปนะสิได้ไปให้เขานวดให้ขึ้น นั่งทางใจดิ แล้วนะ แหนมซ้าย แหนมซ้ายนะคะ
พุ่นประกอบมันให้อยู่พุ่น
สวัสดีกำลังทำมัดอันนี้จัดฟันอยู่ค่ะ นางลีโอก็มาจะขูดหินปูนค่ะ นางรออยู่ข้างนอก
ต้องโดนนะนี่เนาะ
ก็บอกเขาไปนั่งอยู่ในไม่จะเย็น มันร้อนนั่นเนี่ย เอาคันคนบ่หลายก็บ่ได้เหิง เปลี่ยนดอก เปลี่ยนในนี่นะมันบ่ได้เหิง สิกลับลงมื้อนี้ อันไอ้แก้วก็สิลงบ่ ลงบ้าน
เออ เอาเถอะ เปลี่ยนใจแล้ว แรกว่าสิลงน้ำ
มันสิลงไปเกี่ยวข้าวซอย
แรกว่าสิลงน้ำ
ลงไปเปลี่ยนคิวได้นี่นะพี่น้องเอ้ย
อันนั้นเด้ อันแจกเอื้อยหมู่เด้
อ๋อ
อยู่บ้าน วันเสาร์นี่เพิ่นว่าอยากลงกัน
ขึ้นมาก็บ่ได้มาได้เมินบ่ได้ม่วน
ป้า เพิ่นหินน้ำมาพี่น้องเอ้ย
ไผ
เงินหินน้ำมา
อ๋อ เอากับแขวงสะหวันเห็นเขาก็จะเอาน้ำใส่เบิดเมื่อค่ะ ลูกก็อึ้งลึงอึ้งลึงอยู่โพดว่า
ก็ไปหาซื้อยามากินเอาเพิ่นเนาะ
มันออกบ่เบิดลูกนั่น ไปทำแท้งออกให้มันเบิดแน่ อันนี้แหละ
บ่เคยมีหน้าท้องแล้วมันมีนะมันคือ
ซิป ซิปก็พูดบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินอันนี้ อันตอนนี้นะยังบ่ทันได้กินหยังนะคะนี่นะ อันนี้คือตอนเช้ายังท้องว่างค่ะ คันไปกิน <laughs> ซิมอิ่มคือเมื่อวานเนี่ยป๊าดนั่นจนดิ้นควัดควัด อ้าว แค่เสือนั่นอีก ไปขึ้นเตียงบ่ อาจจะแข็ง ฮะ อ่างน้ำพวกแขวนี่ดิ นั่งรออีก 8 ชั่วโมง พี่น้องเอ้ย
จะมาแขวมาดิ
ก็พอไปขูดอยู่ได้ <laughs> ก็พอไปขูดอยู่ได้เฮ้ย อย่าคือกินขี้นี่ <laughs> เรื่องอย่าคือกินขี้นี่ <laughs> หรือว่ามึงเกือบค้ำบ่ กลับไปค่ะ ในเมืองนี่มันไม่เหมาะสมกับพวกเรา เมืองนะมันต้องเหมาะสมกับลงไปขับรถไถแก่ข้าวคน ไม่ต้องขึ้นมานะคะ หมานก็ไม่หมาน เออ ผู้ชายสิมาดมมาตอมก็บ่ได้มี พักหนึ่งเสียค่ะ หานางอำมาลา เพราะว่าเพิ่นมีนัดบ่ เมื่อคืนนี่ว่าสิได้อัน เห็นอันนั้นนางหน้าพ่อเสี่ยวก็บ่มา มาหาต้มอะไรก็ได้ อ่างข้าง
เฮ้ย เมื่อคืนแก้วผ้าอ้อมนะ 90 องศา
เออ
ฮอดไดโนเสาร์แล้วก็ลงมาพี้
เขาปิดแล้วก็ยังสิไปหานั่งแถวห้านเด้พี่น้องเอ้ย บ่ทันอยากกลับ
นั่งโชว์ตั้งหน้าพุ้นแล้วเขาเปิด
เปิดโพ อ๋อ เราก็ห้างมากก่อนกาจะไปหากินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะคะ เอ้ย มาในเมืองในนาก็บ่ได้ม่วนได้ดีดอกค่ะ ปีหน้าแล้วก็แล้วนะคะ บ่ต้องชวนค่ะ คันสิไปแล้วฉันสิข้ามฟากพุ้นไปผู้ม่วนกว่าอยู่
เนาะ
เอา อันนี้มันฮ้อนคนน้อย
ไปเล่นบ่ คันไปเที่ยวไปเล่นไปยังไงกูมันโอเคกว่าอีนี่
ฮ้อนฮ้อน อันนี้ของอีหยังก็แพง ฉันจะไปซื้อเสื้อยืดตัวเดียวพี่น้อง ข้างในนี่นะ 130,000 ตัวละ 200 บาท สิว่าอะไรสัก โอ้ มื้อนี้ค่าห้องน้ำเนี่ย 5,000 ค่ะ มื้อหนึ่งนะ เฮาเข้าห้องน้ำแต่เทื่อบ่ได้กินเบียร์ 5,000 5,000 อ๋อ แต่ถ้าพวกนางสองคนออกมาซะก่อน ตั้งโดนอีกนะ คงสิโดนเติบเลยพี่น้อง โอ้ย ก็ยังเว้ากันอยู่ว่าสิมาแต่ปีนี้แหละ ปีหน้าอย่าชวนเด้อ มาสวยแก้วไปหากินข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ย จังสิได้อวย โค้งสิลงบ่ ไอ้แก้ว ลงบ้านเลยเหรอ บ่ คิดว่าสิลงบ้านนำ บ่ได้ลง โอ้ย จะแม่นขี่รถไวนางแห้ง อันนี้ก็บ่ได้เห็นส้น โพดโพ
แต่ว่าตอนใช้น้ำมันตาเต้าบ่คะ โอ้
กะโพด เห็นว่า
กันได้
เห็นว่าบ่เคยขี่รถหนทางลาดยางแล้วก็ขี่แม่ง
อันนี้ทันได้เมือนะคะ นี่ทันได้เมือนะคะ อันนี้ไฟแดงนะคะ นี่ ไอ้ที่ไฟแดงค่ะ ชาติค่ะ
เฮ้ย เพิ่นเมือในเฮาน่ะสิห้อยไตนะ ฮอดก่อนจ้ะ เฮาสิคอยลง เฮา 2 ชั่วโมงจั่งฮอด นางชั่วโมงหนึ่งฮอด
ปกติเขาขี่มาเมื่อน่ะเนาะ ประมาณชั่วโมงครึ่งขี่นะคะ พอชั่วโมงค่ะฮอดบ้าน
จ้ะ
จ้ะ
จ้ะ บางเทื่อก็บ่ฮอดได้ คันไวปานนี้
บางเทื่อก็ประมาณนั้น เลยกว่าประมาณ 40 50 60 ชั่วโมงนาที
เราจะไปกินที่ไหน
ครับ กินเฝ
อีกเลยได้เฮ้ย ขึ้นมาในเมืองน่ะ ขึ้นมากินเฟออีกเลยได้
เออ เมื่อคืนนี่ก็พา 90 องศา โอ้ย เออ
โอ้ ร้านได้กับปี
ฮอดไดโนเสาร์ก็ แตงโมไดโนเสาร์น่ะไปห้านนั้น ห้านนั้น ฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนั้น
ไปไปไป
พอดีพอใจอย่างนั้นนะแม่นั่น
โอเค ไป ไปหากินข้าวกินน้ำ
อยู่นี่เด้อ พี่น้อง นั่น จ้า เพิ่นพัดบ่ไป
อยู่นี่เด้อ ก็บ่อยากอยู่
ไปหาฮอดผู้ ฮอดลาบเป็ดลาบแบ้ก็บ่ได้มี
ไปไป หิว 10 โมงกว่าแล้ว โอ้โห มากินเฟอคือฮ้านหรูแท้
ป้าให้มันขึ้นรถโดยสารลงไป
เนาะ
กินได้นี่แหละ ออกไวๆเด้อ
ให้นางออกตามหลังเนาะ โอ้โห ฮ้องมาสุดทางเหรอ
คือนี่เด็กๆก็ยังห้องนะ
ป๊าด ฮ้านเฟอคือสิกินร้านหรูแท้ อ้าว เขาคือให้เฮานั่งโต๊ะใหญ่ เขารังเกียจ เขารังเกียจ เขาบอก ไปนั่งโต๊ะเดียวกันแล้ว
นั่งโต๊ะ คุณไปนั่งโต๊ะ
มากินข้าวพี่น้องกันก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวพามาลองกินข้าว เมื่อคืนนี้เลิกออกจากงานแล้วก็มาหาเลาะ ฮ้านใดก็ปิด ฮ้านใดก็ปิดเมื่อคืน เอาสั่งจ้า สั่งเจ๊
ซี้นเปื่อย เปื่อยน้ำตกเด้อ
มีแต่น้ำ
ฝนยังไม่ตก น้ำยังบ่ตก
กินเฟอนะคะพี่น้อง อันนี้ร้านเฟอนะคะ ไก่บ่มีบ่ เมื่อวานนี่ก็กินอัน กินคั่วจิหล่อตำบักหุ่ง วันนี้มากินเฟอค่ะ
ก็เลยสิอยากแกงมาใหม่บ่มี
ไปกินข้าวเด้อ มีข้าวกะเพราบ่ เออ เอากะเพราทะเลสอง จ้า จะกินข้าวแล้ววะ เฮ้ย สิกินเฟอ เฮ้ย บ่เอาอิหยังมาซดบ่ล่ะ เกาเหลาบ่ ไม่ต้มหยัง ต้มเลือดบ่
ต้มเลือด เกาเหลาเนี่ยเฮ้ย
เออ เอาเกาเหลาถ้วยหนึ่ง
กินแบบสี
เมื่อกี้ไอ้แก้วเพิ่นว่าเพิ่นสิลงน้ำ เพิ่นว่าเปลี่ยนใจบ่ลงอีกแล้ว ก็ได้ว่าสิลงไปเกี่ยวข้าวซอยอำมาลา ไอ้แก้ว ก็ได้ว่าสิลงเกี่ยวข้าวซอยอำมาลา บ่ได้ มันแดดเพิ่นว่า
โอ้ยน้อย ลมบ่ได้มีเนาะ
อึ้งตึงอยู่ โพดโพ
มื้อที่สองนะกูจะเป็นไข้ที่กูขึ้นไปบอกว่าชูมานอนถ่ากูแล้วกูขึ้นไปนอนนะกูอยากตาย
ปีกายก็ยังมีลมหนาวแน่นอน
ปีนี้นะตั้งแบบว่าฮ้อนอะไรได้
พรรษานี่หน
โอเค ถ้าอาหารมาก็จะพี่น้องค่ะ หิวกะหิว โอ้ อะไรคะ เซ็กซี่ค่ะ เกาเหลา จ้า หนีจากบ้านน้องห้อยปังมากินเฝอค่ะ
เกาเหลา กินเกาเหลา มาเดินมาไกลมากินเกาเหลา
เนื้อเปื่อยบ่อีน้อย ซี้นเปื่อยบ่ ซี้นงัวตายห่าบ่นี่ <laughs> จ้า นะคะ ดันด้นขึ้นมาจากบ้านนาห้อยปังนะคะ ขึ้นมากินเฝอฮ้านโฮมเบียร์นะคะ โฮมเบียร์ โฮมกระเทยนะคะ พี่น้อง กิน กิน ฮะ อะไร
เกาเหลา เฮ้ย เกาเหลาอะ คาเฟ่
เห็นน้อยๆ แซ่บบ่ ซิมเบิ่งดูเลย แซ่บบ่ ถ้วยละเท่าใดเฮ้ยนี่นะ
ประมาณ 40,000
40,000 โพ 40,000 กีบ พี่น้องจ๋า ถ้วยละ 40,000 กีบ ก็บ่ฮอดร้อย
หลวงพระบางก็ถ้วยละ 80,000
100 กว่าบาท แม้พริกน่ะก็สิใส่คู่พริกแต่เบ้า ผัดเอาฮ้อนดากวื้อๆ ซะ เมื่อคืนนี่ว่าสิถ่าเบิ่งบักอัน สิถ่าเบิ่งบักจำเป็นนะ บ่เห็น พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ ทัวร์ใส่ โอ้ย ไปซา บ่ได้ไปเด้อ บ่มีเงินแล้ว
มึงเว้ากันแนวใด
เว้านอนได้ ไปทัวร์เอาหยังทัวร์คะ
มันมีทัวร์บ่ บ่ กินเว้ากัน
เพิ่นได้หันเด้
ไป แต่ทัวร์ไปเที่ยวเหนือ
มาฝากพ่อเสี่ยวแหน่สะ เอาพ่อเสี่ยวไปนำแหน่
เอาเงินมาโลดแหล้ว บ่ต้องยากดอก
เอาเงินมาโลดแหล้ว เงินตัวเองนั่นเด้
ทำใช้ก็นอนหลังเนาะแม่เสี่ยว
ว่าเบ้อ คันไปแล้วก็เจ็บปวด มันไปไสก็บ่ได้ม่วนนะ
ยังใส่กันไปเบิดนี่
เนี่ย ใส่ มีเท่าใดก็ใส่ลงไป แซ่บอยู่บ่คะ กินอย่างคือหญ้านี่ คือกินหญ้า
เออ ตัวละ 20 บาทแถวบ้านนี่
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย เพิ่นส่วนละ 20 บาท แตกต่างกันปานส่ำใด
กินอันนี้เกี่ยวกับ
โอ้ หมากพริกกะป้อนเขาเทื่อละส่วน นั่นกะเผ็ด หิวแฮงบ่พี่นะ กินแล้วก็น้อยกับลูกกันโผล่หัวโผล่ออกอีก เออ โอ้ ปาด เนื้อเปื่อยก็บ่ต้องยำติล่ะ คำว่าเนื้อเปื่อย คนก็หลายนะ ปรุงใส่ซอสได้จ้า ใส่มันเมิดอีหยัง มีหยังใส่กับคนใส่น้ำปูน้ำปลานะ
ไม่กินแขวกันใส่ลงไป
มาเด้อจ้าทุกคน มากินเฝอนำเจ๊อำมาลานะคะ ฮ้านข้างทางกับบ่เข้าเด้อจ้า ฮ้านเฝอกับฮ้านแบบห้องแอร์นะคะ เออ สุดมาแต่บ้าน หมวกกันน็อกกับบ่ได้ใส่
สุดเมือกับสุดเมือ
<laughs> สุดเมือกับสุดมา สุดเมือกับสุดมากับสุดเดียวกัน
เป็นเดินทางเลย
โอ้ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินทอนเฮ้ย เจ้าคือยังบ่ทันกินอยู่
ข่อยยังรออยู่
ซิมเบิ่งแน่อันนี้นั่น ไผขอซิมเบิ่งดู
เอา
ตั้งบ่ได้จักควบน้องเขยกะทาให้แต่ลุงบอก <coughs> เค็มเด้อเฮ้ย เอาอันนั้นใส่ในนั้น น้ำส้มนะ
ที่มันบ่หาให้บ่
นี่ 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 อันนี้อันหยังไอ้แก้ว
บ่ได้กินกัน
เออ
นะคะ
อะไรก็เที่ยวต้องบอกแบบนี้
ข้าวผัดค่ะ
ต้องบอกแบบว่า
ข้าวผัดมาแล้ว อื้อหือ ส่วนเฮากินข้าวเด้อจ้า ย่านมันบ่อยู่ท้องเนาะ อ่ะ ลงมือแล้วพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ขออนุญาตกินข้าวมาเด้อจ้าทุกคน กินข้าวนำกันจ้า ส่วนอำมาลาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างแล้วค่ะ สัดใส่งับงับแล้วค่ะ
กันเด้อ
บ่ทันกินดอก เบิ่งอำมาลากินกะแซ่บอะ
เจ้าบุญบ้าน
ฮะ
เจ้าบุญบ้านนะ จะมีน้ำเรื่องแล้ว
เออ แม่น มันสิครบปีแล้วบ่จัก เออ โอ้ย คือสิหิวแฮงเนาะแม่ใหญ่อัน สิบ่เบิ้ลสองบ่ เอา <laughs> เขาใส่เนื้อเปื่อย จะสั่งเนื้อเปื่อย เขาก็ให้แต่เนื้อเปื่อยตัว ขออนุญาตกินข้าวเด้อจ้าทุกคน มา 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 มากินข้าวนำกัน
เนื้อเปื่อยแล้วก็ใส่ลูกชิ้น
<laughs> ยังออกบ่เมิดอยู่นะลูกเจ้านะ <laughs>
ได้เข้าไป แล้วก็เติมเข้าไปอีกสองโต
เมื่อคืนนี่อ้าปังงางอยู่ ซิปกับบ่พูด เปิดอ้าซ่าอยู่ก็ยังบ่มีผู้ใดมา โอ้ย เบิ่งเนี่ย กินข้าวในห้องแอร์หักเหือนะ ย่อยซะๆ มันก็โพดเกินไปดอก เจ้าก็ได้ ขย้อนสิอยู่ในตากแดด เบิ่งในผู้เหือนะ
กินห้องแอร์เนาะ น้ำๆ ก็ย่อยซะๆ
อิ่มแล้วค่ะ
เออ บ่แม่นหยัง มันตื่นเต้น เต้นเพียง
กินอิ่มก็สิได้แยกย้ายจ้า กลับหัวดอนปลายนาแหละนะคะ บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เขายังเต็มส่ง
เข้ามาในเมืองในวัง ก็บ่อยากเหมาะสมปานใดดอก นางเฒ่าเฮงก็นอนอยู่ กูอยากเฮ็ดแนวใดก็ได้กว่านางว่า เจ้าของนาก็บ่ได้อยู่
มาในเมืองในนามันบ่ได้
ก็บ่อยากเหมาะสมปานใดนะคะ กลับมาขับรถไถแก่ข้าวปูนบาดนี้นะพี่น้อง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ จักสิลงฮอดบ้านจักโมง ค่ำผมบ่จัก
สิเมือแล้วบ่
โย้ย
สิลาแล้วบ่นี่
กะลาแต่ว่า ลา โชคดี บ่าวแก้วกะสิครบปีจังเฮาก็ได้พ้อเทื่อหนึ่ง ตั้งแต่หมอลำบ้านนั้นนาห้อยปัง ปีที่แล้วเนาะ ไปครับพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าจ้า